กันถึงออกมาทำไลฟ์เรื่องนี้ เพราะว่าวันนี้มีลูกค้าที่เขาที่อย่างที่น้องก็บอกว่า วันนี้ใครจะมาใช้สินค้าแบรนด์เดียวตลอดชีวิต ใครจะมาซื้อยาสีฟันยี่ห้อเดียวตลอดชีวิต ใครจะมาซื้อน้ำครีมอาบน้ำยี่ห้อเดียวตลอดชีวิต ก็น้องกันเองค่ะ ครอบครัวเราเองแล้วก็อีกหลาย ๆ ครอบครัว ซึ่งไม่ใช่แต่ครอบครัวน้องกันเพราะปัจจุบันซูเรียนมีเครือข่ายผู้บริโภคทั่วอาเซียนแล้วนะคะ มีหลากหลายครอบครัวที่ได้รายได้แบบนี้ วันนี้น้องกันพูดในส่วนของตัวเองว่า นอกจากวันนี้น้องกันได้รับได้สุขภาพที่ดี ได้ใช้สินค้าดีแล้ว สินค้าดีมีประโยชน์แล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้พูดในเรื่องสินค้าเท่าไหร่นะคะ ก็คือสินค้าเนี่ยดีแน่ๆแล้วคนส่วนใหญ่สามารถซื้อใช้ได้จริงๆค่ะน้องกันอะแต่ก่อนอะ ตอนที่มาเจอซูเรียนใช่ไหมคะวันนี้เราคุยเรื่องเงิน น้องกันก็เป็นนักเรียน แต่ด้วยความว่าเป็นนักเรียนเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบแบบหาเงินเพิ่ม เราชอบทำงานเพิ่ม ชอบอยากทำงานพาร์ทไทม์เพราะรู้สึกว่าแม่ก็จะบอกว่า ถ้าอยากได้อะไรให้เก็บเงินซื้อเอง ถ้าอยากได้อะไรให้เก็บเงินซื้อเองนะคะ แล้วน้องกันก็จะเป็นคนหนึ่งที่ว่าถ้าวันหยุดหรือว่าเป็นปิดเทอมเมื่อไหร่น้องกันก็จะหางานทำค่ะทุกคนค่ะ น้องกันเนี่ยก็จะไปหางานทำซึ่งจังหวะนั้นอ่ะในตอนนั้นอ่ะน้องกันทำงานอยู่เซเว่นนะคะในชลบุรีนี่แหละ แล้วจังหวะที่คุณพ่อมาพาไปซูเรียนอ่ะน้องกันก็ทำงานอยู่ในชลบุรีนี่แหละค่ะทำงานเซเว่นรับจ็อบอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้น้องกันถือว่ามาเปิดโอกาสให้กับคือณยุคปัจจุบันน่ะน้องกันเข้าใจว่าเงินน่ะจะสภาวะเศรษฐกิจไหน ทุกคนก็ต้องการเงิน วันนี้คุณมีอาชีพเดิมอยู่แล้ว คุณมีรายได้อยู่กี่ช่องทางแล้วมันก็เรื่องของทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้น้องกันกำลังมาบอกว่าช่องทางนี้มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณจะได้รับเงินเพิ่มเข้าครอบครัวของคุณนะคะ แม้จะเป็นหลักสิบในตอนเริ่มต้น แต่น้องกันไม่ได้หลักสิบแล้วนะ ตอนนี้ลูกค้าน้องกันพยายามให้ได้หลักร้อยขึ้นไป 200 300 400 500 คุณคะคุณซื้อสินค้าที่ไหนคุณได้เงินคืน 400 500 300 400 คุณซื้อคุณไปซื้อที่ไหนเขาให้คุณคืนไหมคะ แม้กระทั่งบาทเป็นสตางค์บางทีเขาก็ยังไม่ได้ลด อันนี้เราจะไม่ได้โจมตีแต่เราพูดในฐานะของเราอ่ะเป็นผู้บริโภคที่เราต้องซื้อใช้อยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้ซูเรียนสามารถคืนเงินให้กับผู้บริโภคในราคาหลักเริ่มต้น 100 บาท 200 บาท 400 บาท 500 บาท แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะจนเป็นหลักพัน ซึ่งน้องกันก็เป็นคนหนึ่งที่ได้แบบนั้นมาเช่นเดียวกัน ในตอนแรกน้องกันก็ทำบัตรส่วนลดเพื่อที่จะซื้อสินค้าเพื่อมาใช้ในบ้านใช่ไหมคะเราก็ได้อ่านข้อ 1 15% ข้อ 2เนี่ยแหละน้องกันก็ได้เพิ่มมานะคะ แล้วในจังหวะที่น้องกันปิดเทอมน้องกันก็ไม่รู้หรอกว่า จังหวะว่าปากต่อปากอ่ะมันมีคนแบบว่าบอกต่อไปเรื่อยๆมีคนมาทำบัตรส่วนลดต่อเราแล้วเขาก็ไปบอกต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมีจังหวะหนึ่งที่น้องกันอ่ะปิดเทอมพอดีนะคะแล้วน้องกันก็ไปทำงานเซเว่นเหมือนเดิมที่เราเคยทำเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้หรอกเพราะว่าไปซูเรียนเราก็คิดว่าพ่อให้ไปประชุมเฉยๆไปเรียนเฉยๆเราก็แบบว่าแค่ไปเรียนเราก็ไม่ได้แบบว่าตั้งใจที่จะมาทำอะค่ะแต่ในณเดือนนั้นนะคะทุกคนคะ ด้วยว่าข้อดีของซูเรียนว่าสะสมคะแนนได้ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตกไม่กำหนดระยะเวลาอะไรหรือเปล่านะคะแต่ในเดือนนั้นนะคะน้องกันได้รับเงินจากซูเรียนอะ 4,000 กว่าบาทอะ ซึ่งน้องกันก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมาได้ยังไงแต่มันเป็นชื่อน้องกันเลยว่ากชกรเหมราชทีเนี้ยเงินอะตั้งแต่300 บาทขึ้นไปมันไม่ได้ออกมาเป็นเขาเรียกว่าบิลเงินสดแล้วนะไม่ได้แบบว่ามันเป็นสลิปแล้วไปแลกเงินนะมันจะออกมาเป็นเช็คคุณมันเป็นเช็คใบแรกของชีวิตน้องกันเลยอะ จริงๆอะเช็คได้ตั้งแต่300แล้วแหละแต่ว่าเดือนนั้นอะ คือระหว่างที่เรานึกออกไหมคือทุกคนจินตนาการนะคือน้องกันเป็นนักเรียนน้องกันก็มาประชุมแล้วน้องกันก็ไปแนะนำคนใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรมากมายแต่บังเอิญว่าคนข้างล่างเขาอาจจะไปใช้ดีคือเขาเป็นบุคคลทั่วไปอะที่ไม่ใช่เป็นนักเรียนเหมือนน้องกันเขาก็เป็นคุณป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปใช้ดีแล้วเขาก็เกิดการบอกต่อน้องกันก็ไม่รู้ซึ่งน้องกันก็เรียนอยู่ในโรงเรียนนะคะแต่จังหวะที่น้องกันปิดเทอมพอดีเงินเดือนเงินที่น้องกันไปทำเซเว่นในวันนั้นอะออกมา 2,800 บาทแต่เงินซูเรียนออกมา 4,000 กว่าบาท น้องกันก็บอกเฮ้ยมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะน้องกันก็แบบเริ่มเข้ามาเรียนรู้นะคะนี่ก็คือจุดเริ่มต้นว่า มันได้ยังไงมันมายังไงเงินมันได้จริงๆหรอจากการแค่เปลี่ยนที่ซื้อใช้สินค้าได้จริงๆค่ะคุณขาถ้าอยากรู้ว่าได้อย่างไรนะคะแต่ถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นโอกาสคุณก็สามารถติดต่อเข้ามาหาน้องกันได้เลยคุณจะซื้อสินค้ากับน้องกันไหมหรือว่าจะแบบว่า ถ้าคุณแบบว่ามีคนแนะนำอยู่แล้วนะคะคนที่แชร์ไลฟ์นี้ออกไปคุณติดต่อเขาเลยค่ะแต่ถ้าคุณเป็นลูกค้าใหม่ที่คุณยังไม่ได้มีคนดูแลหรือว่าคุณอยากเห็นเป็นโอกาสว่าเออฉันคนหนึ่งนะที่ฉันก็ต้องซื้อน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นครีมอาบน้ำยาสีฟันอยู่แล้วซึ่งถ้าฉันไม่ได้ซื้อที่ซูเรียนฉันก็ซื้อที่อื่นแต่วันนี้น้องกันมานั่งเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อน้องกันซื้อเปลี่ยนที่ซื้อน้องกันมีรายได้คืนจากตรงนี้คุณขาเงินก็คือเงินเงินก็คือเงินเงินก็คือเงินอะไรที่เป็นเงินน้องกันก็รับหมดแล้วถ้าน้องกันไม่รับเงินหลักร้อยวันนั้นน้องกันจะไม่ได้รับเงินหลักพันหลักหมื่นในวันนี้